สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับครูพระดาวนะคะ วันนี้ ดาวพาเพื่อนๆมาดู การขุดโคกหนองนาของดาวนะคะ อย่าปล่อยให้แค่ความฝันเป็นความฝันนะคะ ดาวก็มีทุนอยู่นิดนึง เลยมาสร้างความฝัน เนื่องจากเป็นคนหนึ่งที่บ้าปลูกต้นไม้นะคะ ก็อยากจะมีโคกหนองนาเหมือนกับคนอื่นเขาบ้าง แต่ที่ที่ดาวมีนี้อยู่เนื้อที่แค่นิดเดียวนะคะ แค่สามงาน ดาวก็ วันนี้ให้แมคโครมาขุดนะคะไส้ไก่ อันเริ่มเทิมเหมือนกัน เพราะว่าดินตรงนี้เป็นดินทรายก็คิดว่าขุดไปอาจจะแป๊บเดียวก็ดินอาจจะชะลงไปนะคะ ในเนื้อที่แค่สามงาน ดาวก็ ให้เขาทำคันนาทองคำอันใหญ่ๆเบิ่มๆเพื่อจะปลูกต้นไม้ แล้วก็ขุดเป็นคลองตามแนวที่ดินแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าของดาวนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะขุดสระใหญ่ ๆ อีก อีกสระหนึ่งซึ่งข้างหลังที่ของเขามันมีสระอยู่แล้ว ก็เลยต้องขุดแล้วก็ตัดแต่งนิดนึง เพื่อที่จะให้มันเก็บน้ำแล้วก็ดาวคิดว่าจะปลูกต้นไม้ทำเป็นสวนเล็ก ๆ เป็นที่พักพิงเป็น ความสุขเป็นความสบายใจในบั้นปลายชีวิต เพราะในที่สุดแล้วชีวิตของเราที่เกิดจากดินเราก็จะกลับเป็นดินนะคะ ไม่มีอะไรสวยงามเท่านี้อีกแล้วค่ะ นะคะ ใครๆก็หาว่าเราบ้านิดนึงค่ะ เราบ้าบ้าปลูกต้นไม้ ก็ดูอาจารย์ใน YouTube หลาย ๆ ท่านนะคะ ในแนวคิดตาม ปรัชญาของพ่อหลวงฟังแล้วรู้สึกตื้นตันใจแล้วก็มีความสุข วันนี้ได้ลงมือทำนะคะ เอาแมคโครมา จก ออกแบบก็จะประหลาดประหลาดนิดนึงนะคะ ก็เนื้อที่มันบังคับนะคะ เนื้อที่มันน้อย ก็ทำตามน้อยเนี่ยแหละค่ะ เนื้อที่สามงานนะคะ เราก็จะขุดเป็นรูปตัว สระอานะคะ สระอาก็แล้วก็มีหัวอยู่ข้างล่าง คล้ายๆเป็น เป็นตัวโน้ตก็ได้ค่ะ จะว่าเป็นลักษณะตัวโน้ตก็ได้ตรงนี้เป็นที่ดาวขุดอยู่ตรงนี้ก็เป็น อันนี้เป็นลักษณะของถ้วยขนมครก ลึกพอสมควรนะคะ เนื่องจากว่าที่ดาวซื้อนี่เป็นที่ลุ่มมากเป็นที่นา อันนั้นก็เลยอยากจะจกดินขึ้นมาทำคันนาด้วยนั้นก็เลย ขนมครกก็เลยค่อนข้างใหญ่นิดนึง ใหญ่สมควรเลยแหละ ไม่ใช่นิดนึง นะคะ ตีวงกว้างก็มีตะพักเป็นชั้นๆแบบนี้ ตอนนี้กำลังขุดไส้ไก่ก็ความลึกพอสมควร คิดว่า เมื่อฝนลงก็อาจจะชะนะคะ ดินก็อาจจะชะทลายลงไปตื้น ก็กะเอาไว้เล่นน้ำเลี้ยงปลา ค่ะตอนนี้แมคโครทำงาน สายๆนะคะ ตอนสายๆ ก็ จบไปได้พอสมควรนะคะ นี่ก็ทำ คันนาแบบ กว้างสี่เมตรนะคะ เนื่องจากว่าพื้นจริงๆดาวก็อยากได้กว้างๆค่ะ แต่ว่าพื้นที่มันจำกัด ที่บริเวณด้านซ้ายก็จะเป็นที่ที่เหลือนะคะ เอาไว้สร้าง เรือนไม้ไผ่เล็กๆนะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ ค่ะ ติดตามรับชมนะคะ มีพื้นที่นิดเดียวก็ แต่ถ้ามีใจรักมันก็เป็นไปได้ทุกอย่าง แล้วกะว่าตามคันนาเราก็จะปลูกนะคะ ต้นไม้ ทุกที่ทุกพื้นที่ก็จะเต็มไปต้นน้ำต้นไม้แล้วก็ลำธารเล็กๆ เป็นคลองไส้ไก่เล็กๆ ขุดไปไม่ทันไรนะคะ น่าจะประมาณสองเมตรได้ ตรงนี้น้ำก็เริ่มออกมาแล้วนะคะ ตรงนี้ กะว่าจะเก็บน้ำฝนเพื่อใช้ในการรดน้ำต้นไม้ค่ะ ค่ะ ก็เห็นพี่ๆก็ทำกันนะคะ ใจรักต้นไม้อยู่แล้วก็เลยอยากที่จะมาทำลองทำดู ถ้ามีแต่ความตั้งใจถ้าไม่ลงมือทำมันก็ไม่รู้ว่ามันหนทางข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่ที่รู้ๆคือความสุขในบั้นปลายนี้มีแน่นอนค่ะ ชีวิตที่อยู่กับดินอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับต้นไม้นะคะ มีทุกอย่างที่เราอยากปลูก อยากกินอยากชื่นชม ก็ใส่เข้าไปในแปลงเล็กๆนี่ค่ะ ไม่ต้องมากมายค่ะ แต่ให้มีทุกอย่าง นี่แหละ อาหารครัว ครัวที่เป็นครัวสดของเราเลยนะคะ เราจะเก็บทุกอย่างไว้ในนี้ ครัวสดพริกมะเขือมะนาว ส้มโอมะพร้าว เราก็ออกแบบที่เพื่อที่จะให้มันมีน้ำด้วย เล่นได้ด้วย เลี้ยงปลาได้ด้วยนะคะ ค่ะบนเนื้อที่ อันนี้เป็นที่นาค่ะ ดินค่อนข้างที่จะเป็นดินทรายนะคะ เป็นดินทราย อันนี้ก็ยังไม่ตัดแต่ง ยังไม่แต่งนะคะ ขุดขึ้นมาก็ เนื้อที่ก็ไม่เยอะนะคะ ไม่ถึงไร่ทำงาน ตามกำลังที่เรามีค่ะ คิดว่าตัวคนเดียวทำแค่นี้ก็สุดยอดละ <laughs> เพราะไม่เคยทำแบบเกษตรเลยนะคะ ก็พอได้เรียนรู้ก็ดูใน YouTube อาจารย์แต่ละท่านก็มีคำแนะนำที่ดีๆค่ะ หลายท่านเลย เราเห็นแล้วเราก็อยากปลูกป่า อยากปลูกต้นไม้ อยากจะปลูกผักพืช ดอกไม้ ต้นไม้ ที่ไม่เยอะค่ะ แต่มีใจรัก ค่ะ ติดตามรับชมนะคะว่า โคกหนองนาน้อยๆนะคะ บ้านไร่ของดาวจะเป็นยังไง เราก็จะอัปเดตนะคะ สามงานเล็กๆที่ดาวจะสร้างเป็นโคกหนองนาที่มีชีวิตชีวา ที่มีความสุขและเบิกบานให้ทุกคนได้ชมไปเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมติดตามดาวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆนะคะ ที่มีให้กันตลอดค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ